สวัสดีครับผมเดย่าวันนี้เรามาเป็น ตากล้องนะฮะก็วันนี้เราก็อยู่กับ ติ๊กกิวนะฮะก็
砂漠ってのは付き合いにくい相手だが、
เขากำลังใส่เดี่ยวกับจระเข้อย่างเมามันเลยนะฮะ
少なくとも公明正大だ。
ผมก็จะตามถ่ายชีวิตของเขานะครับวันนี้
危険や挑戦は全て目に見えるようにしてくれてる。
เราไปดูกันเลยครับ เราอาจจะไม่ได้ยินเสียงของติ๊กกิวนะฮะ เสียงเขาเบามากเลย ก็วันนี้เขาจะมาโชว์กินเนื้อจระเข้แซ่บๆนะฮะ ผมก็ได้เข้าช่วยเหลือเขานะฮะ ด้วยการแย่งเนื้อจระเข้ไปกินทั้งหมด ก็เนื้อจระเข้ห้ามกินทิ้งขว้างฮะต้องกินให้คุ้มค่า เขาก็ได้เก็บผลเอาผลไม้นะครับจังหวะนี้เขาจะทำอะไรครับเขาก็ได้วิ่งไปนะฮะ เราจะมาถ่ายทอดการผจญภัยของติ๊กกิวนะฮะ เขาไปไหนแล้วฮะ มึงก็เอาพี่ติ๊กเป็นหลักดิเฮียจะเอาอะไรเล่นทำเฮียอะไรล่ะ นี่คือรายการติ๊กกิวไอ้เหี้ย ไปไหนครับคุณติ๊กกิวเฮ้ย คุณติ๊กกิวเขาอยู่ไหนครับจังหวะนี้ กำลังบวกกับจระเข้นะฮะโทษดีนะครับตากล้องไปไม่ทันมึงไปไวอย่างวะ เขาบวกกับโจรอยู่ฮะผมไม่รู้นะในป่าอเมซอนมีโจรได้ยังไงนะครับ เขากำลังบวกกับตัวประหลาดที่ชื่ออะไรไม่รู้ชื่อกิริชู
逃げ道はありません。
ผมก็ได้เข้าไปช่วยเขานะฮะ ด้วยการเผามันทั้งเป็น คุณติ๊กกิวจะไปไหนอีกต่อแล้วไอ้ติ๊กกิวอยู่ไหนเนี่ย วันนั้นนั่นพ่อใหญ่ใช่ไหมครับ
やっ
ก็
はあ、食いしばれよ。
บวกเลย เฮ้ยไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ย
やっ。
ไอ้สัตว์ ก็สามารถเอาชนะช้างไปได้นะฮะโอ้ยสิวหลุด ไอ้สัตว์เกาสิวหลุดเลย ฮะเขาได้บวกกับช้าง เขาได้บวกกับหมีป่าอันบ้าคลั่งนะฮะ
やっよ。
แล้วเราก็เอาเนื้อหมีมากินนะฮะทำไมเนื้อหมีมันเหมือนเนื้อจระเข้อย่างวะ ครับเราก็จะตามฮะการเดินทางในป่าอเมซอนของติ๊กกิวกับ ผมฮะเดย่า ขวาร้ายซ้ายดี
よっ、ついてきて。
เราต้องเลือกทางร้ายเสมอนะไหนครับเราเจอกองโจร ที่เลี้ยงซ้างเอาไว้ โจรเขากำลังหลับอยู่นะฮะเขาตื่นแล้วครับผมไปรบกวนเขาไอ้เหี้ย
優先だよ。
คุยเลย ไม่สัตว์
捕まえた。やっ、どの目が出るか。やっ、
พ่อเป็นหนอนไทยเปล่าเนี่ย
はっ、
กูถ่ายสารคดีไอ้เหี้ยแม่งเปิดหน้ากูเฉยเลย
痛がっちゃ嫌よ。
นะครับขออภัยครับเมื่อกี้คำหยาบ เราเจอแหล่งลมนะฮะ <laughs> แล้วมึงอยู่ไหนไอ้ติ๊ก เอาไอ้ติ๊กกูหายพี่ติ๊กกูหาย ตอนนี้ตากล้องเหนื่อยมากครับขออนุญาตเติมพลังด้วยการ กินอาหาร แซ่บๆนะครับนั่นคือ ไก่ย่าง ชลบุรี อะไร บันเทิงดิ กูก็อัดอยู่เนี่ย รถ ติ๊กกิวเขาหายไปไหนแล้วครับ
それ。
ผมกำลังตามหาติ๊กกิวนะฮะ
はあ。
ครับตอนนี้ติ๊กกิวก็ปีนต้นไม้ไปแล้วนะฮะ เขาปีนทำไมไม่รู้นะครับผมต้องปีนตามครับเพราะผมเป็นตากล้องเลยให้ปีนดีๆอ่ะ
はあ。はあ。ほっ。
เมียใจเย็นนะเมียอย่าเพิ่งออกจากจอมาต่อยหน้าคุณนะเมีย ตอนนี้ฮะ ไอ้เหี้ยจมน้ำตายไอ้เหี้ยตากล้องจมน้ำตาย แล้วคุณมึงจะลงไปทำเหี้ยอะไรครับพี่อยู่ ไอ้สัตว์ขึ้นมา ขึ้นมา ไอ้เหี้ยมึงลงยังไงมึงก็ขึ้นอย่างนั้น ไอ้มึงติ๊กกิวโหดร้ายนะมึงต้องว่ายทวนน้ำตกขึ้นมาให้ได้เว้ย ตอนนี้ฮะผมไม่ถ่ายทอดพิติกิวฮะแม่งพิติกิวแกอยู่นู่นเลย พี่ติ๊กเขาทำอะไรครับติ๊กกิวเขาตีกับมอนเขาทำร้ายสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ เพราะสัตว์ป่าคุ้มครองนั้นเดินเหยียบตีนเขานะฮะ มันไม่มีตีนด้วยซ้ำ ไอ้ยาไอ้กูพูดมาได้ไงว่าสัตว์ป่าคุ้มครองเดินเหยียบตีนเขา ไอ้พวกปัญญาอ่อนที่เหี้ยอะไรกูจะไม่
一応目を覆え。
พิติเกลหาย ไอ้สัตว์ฝนตก
そら。
傭兵団のご老人から聞いたんだが、砂漠にもたまには雨が降るんだってな。
จังหวะนี้ในป่าเมซอนเกิดอาการฝนตกนะฮะ
しかも、ここよりはるかに激しいらしいぜ。
เดี๋ยวกูแค่จมูกแบบ พิติ๊กใจเย็นไอ้สัตว์เอ้ยมึงพากูไปพัวแล้วนะ เล่นเหี้ยเลยนะ วันนี้พี่ติ๊กกิ้วจะพาเราสำรวจกันนะฮะไปครับพี่ติ๊ก พากูสำรวจไอ้ควาย เราจะตามติดชีวิตพี่ติ๊กนะฮะ ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยมันมีให้กดสำรวจด้วย ฮะ ไอ้เหี้ยแก้ว artifact ฮะเราก็เลาะตามแม่น้ำอเมซอนมานะฮะไม่รู้ว่าจะเจอปลาบีกระดี่เปล่า ปลากระดี่ประกายแสง <laughs> ที่อยู่หลังน้ำตกอันนั้นนะครับ เนี่ยครับหลังน้ำตกนี่แหละครับปลากระดี่เป็นสถานที่อยู่ของปลากระดี่ประกายแสง อะไรนะ
よっ。
เราจะไปสำรวจถ้ำหลังน้ำตกที่มีปลากระดี่ประกายแสงอยู่นะฮะ เป็นที่อะไร
ついてきて。
ดอกไม้โง่ๆ ไปฮะไม่ปกติประกายแสงอยู่ถ้ำหลังถ้ำน้ำตกนี่หรือเปล่า เอาไฟหิน ต้นหล่อนะฮะตองนาปัญญาอ่อนนะฮะ เราจะไปป่าแถบเหนือกันนะฮะ พี่ติ๊กตามผมมาครับพี่ พี่ติ๊กเกล
いい天気だ。
ก็เราก็มาอยู่กันที
今ある仕事がもう少し楽だったらもっと良かったんだが。
่ ป่า ทางเหนือนะฮะทางนี้ค่อนข้างจะ หนาวนิดหนึ่งเพราะมันเป็นทางเหนือ นะฮะก็จะมีบ้านหลังหนึ่งโง่ๆนะฮะ กับโต๊ะกับข้าว มีอะไรให้ปล้นบ้างวะเนี่ย
よっ。
ความจริงไม่โดนปูลูกซองแกเป่ากระบาลก็โอ้นี่คือนก กระโดดนะฮะมันจะยิงแล้วมันทำเหี้ยอะไร นกกระโดด เราจะออกจากที่ตรงนี้ยังไงวะ นะเราก็จะเดินออกจากป่าแห่งนี้นะฮะที่อยู่สถานที่ที่ชาวป่าเขาให้เราพักนะฮะ ไม่รู้เขาจะเอาหม้อมาให้เราอาบน้ำอุ่นหรือเปล่าไอ้ติ๊กตามมา มึงตามตากล้องหน่อยดิมึง เจ้าของรายการนี่ เอ้ยมีแครอทด้วยเหรอเอ้ยมีมะม่วงด้วยเพื่อน ไอ้ยมีมะม่วงด้วยไอ้มีกล้วยไอ้มีกล้วย ตาถั่ว ไอ้ตรงกูยืนเนี่ย ฮะเราก็จะออกสำรวจป่านะตามแม่น้ำอเมซอน อีกรอบ เร็วๆดิติ๊ก ฮะผมขอเก็บรูปชักช็อตสองช็อตก่อน สวยงามมากครับกูก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนจากตอนกลางวันกลายเป็นตอนกลางคืนได้ไงนะเหี้ย ไปก่อนป่าเมซอนมันจะค่ำแล้วจะโดนยุงร้าย กัดหน้ามึง
ไปไหนต่อ
ออกจากหุ่มตรงนี้ยังไงก่อน
ผมไม่รู้
จะบอกว่าทางตรงอ่ะโอเคเราต้องปีแล้วนะฮะ
ไม่เจอ
ตากล้องรู้ทาง นะเจ้าของรายการก็หายไปแล้ว นะฮะพี่ติ๊กแกจะพาผมหลงหรือเปล่า ที่แห่งนี้คือที่อะไรครับไม่รู้อะ ไอ้เหี้ย เขาจะได้ยินเสียงมึงไหมก่อนไอ้เหี้ย อันนี้กูเอาไว้ใกล้กับโน้ตบุ๊กที่สุดแล้วนะ อันมันโทรเฟซเว้ย โทรเฟซแบบโทรในคอมเลยอ่ะ วิธีก็ไปขี้นะก็รายการติ๊กกิวก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะฮะ เอาไอ้เหี้ยยังไม่จบ จบดีกว่าไอ้เหี้ย